ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงลำ ไผ่สร้างไพร จะมีกรำใหญ่ แต่ดูโปร่งไม่รก กิ่งแขนงด้านล่างไม่มี ลำไม้ไผ่สวยขนาดสูงยาว ประโยชน์ของไผ่สร้างไพร เราสามารถนำไม้มาใช้ทำบันได โรงเรือนนั่งร้าน รั้วบ้านรั้วสวน หรือคอกสัตว์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี การปลูกไผ่เพื่อขายลำไม้ ถ้าจะทำจริงจังต้องปลูกจำนวนมาก เพื่อให้รถขนส่งที่มารับสามารถบรรทุกได้เต็ม แต่ถ้าเราปลูกเพื่อใช้ในพื้นที่ตัดแบ่งขายกันใกล้เคียงได้ก็จะดีมาก ไผ่เลี้ยงไม่ใช่ไผ่พื้นเมืองของไทย มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและญี่ปุ่น เป็นไผ่กรำไม่แน่นทึบ ลำสูงประมาณ สองถึงห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางลำประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ปล้องยาวประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ลำมีสีเขียวสดถึงสีเขียวอมเหลือง เนื้อลำค่อนข้างหนา โคนลำตันไม่มีหนาม กิ่งขนาดเล็ก ลำอ่อน มีสารสีขาวคล้ายแป้ง ไวท์วักเคลือบอยู่ การขยายพันธุ์ โดยการแยกเง่าการตอนกิ่ง การใช้ประโยชน์ เป็นไม้ประดับแนวรั้ว ลำที่ตันให้ความแข็งแรงใช้ทำ คันเบ็ดบันได โป๊ะ ไม้หลักเลี้ยงหอยแมลงภู่ทำชิ้นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ หน่อเป็นอาหารแต่ไม่นิยม มีการพบบางสายพันธุ์ให้หน่อที่มีรสชาติไม่ขื่นมากนัก ขอบคุณที่มา
H T T P S colon slash slash farm dot veo dot co blog Bambusa Multiplex.